มันคุณคิดที่เธอมาใกล้ชิดออกกวนกวนสักนิดก็ดูดีเหมือนกันรักเธอไม่ยอม
อะไร จูบไหมจูบไหม เป็นไรเนี่ยกลัวติดต่อทางน้ำลายเหรอเออสิแล้วโรคที่ติดต่อกันทางจูบทางน้ำลายเนี่ยมันมีอะไรมั่งล่ะเจ๊ไข้หวัดไงไข้หวัดใหญ่อีกโควิดอีกหรือ ไหนจะคออักเสบคอตีบอีกเลอไวรัสตับอักเสบอีกนะงะ มือเท้าปาก เริ่ม บะ ยิ่งวัณโรคนะติดต่อกันผ่านทางระบบทางเดินหายใจในอากาศนะละอองฝอยน้ำลายเล็กๆนี่ก็ติดได้เลยนะยิ่งต้องระวังเลยนะโอ้โหแม่เจ้าแล้วโรคเอดส์อะเจ๊ จูบแล้วอะติดโรคปะเอดส์ติดได้3ทางคือทางเพศสัมพันธ์การทางเข็มฉีดยาแล้วก็ทางเลือดนะจ๊ะ
เป็นไม่เป็นกันทำตามใจก็มันห้ามไว้ไม่อยู่
โรคเอดส์ไม่มีอุบัติการติดต่อกันทางน้ำลายนะจ๊ะก็จูบได้แหละแต่ว่าจูบเบาๆก็ดีเนาะไม่ใช่จูบกันจนโอ้โหเลือดกบปากอะไรอย่างนั้นก็มีโอกาสติดเอดส์กันได้นะเอาพูดเลย กระสืออะเห็นเขาบอกว่าถ่ายทอดกันทางน้ำลายอะจริงปะเจ๊อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ชักจะกลัวแล้วเนี่ย
มามามาจุ๊บทีนึงก็ใจ I love you too ดูเธอคอย take คอยแค่แถมเอาใจใส่มามามาจุ๊บทีนึงทำไมมันเที่ยวเธอจังทำไมน่ารักน่าฉันจุ๊บเลยดีกว่า